เมื่อฉันเข้าไปในสำนักงานของมูดิเกอร์ฮันนี่โซไซตี้แมนดันนาและลากแมนกำลังโต้เถียงกับใครบางคน คุณจะสาบานไหม แมนดันนากล่าว โอ้มีอะไรกับฉัน ชายที่เข้ามากล่าว ฟังนะบาดา คุณสาบานเพื่อเงินและจบลงด้วยบางอย่าง ฉันจะไม่โกงแม้ว่าสวามีดามัสทาลามันจุนาธาดีว่าจะเป็นพยานของฉันก็ตาม โลแมนดาน่าเอาไปถ้าคุณต้องการถ้าไม่ต้องการก็ส่งมาสิคุณกำลังบ่นเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า ลากแมนกล่าว ในขณะเดียวกันฉันสังเกตเห็นพวกเขาที่ประตูทันใดนั้นพวกเขาทั้งสองก็ลุกขึ้นและตะโกนว่า นามัสทาราเซอร์ ฉันทักทายพวกเขายิ้มและเดินไปที่เก้าอี้ที่พวกเขาแสดงให้ฉันดู เพื่อเริ่มต้นการสนทนาฉันพูดว่า มีการต่อรองราคากันใหญ่เลยไม่ใช่หรือ ลักกล่าว โจกาชีอันลอท่านชายคนนี้เอาน้ำผึ้งมาดอกไม้อะไรหรืออะไรสักอย่างสีขาวเหมือนน้ำมันถ้ากล่าวว่านี่ไม่ใช่น้ำผึ้งเขาสาบานด้วยน้ำผึ้งเท่านั้นเอง ฉันก็เห็นเช่นกันสีขาวเหมือนน้ำใสคนที่เอามาบอกว่ามันมาจากดอกกาแฟ ฉันหยดน้ำมันลงบนมือสองหยดแล้วเลีย มีกลิ่นดอกไม้ที่หอมกรุ่นฉันพยักหน้าราวกับจะบอกว่าเป็นน้ำผึ้ง ฉันให้เงินทอนแปดรูปีแก่เขาเพื่อเตือนใจถึงงานที่ต้องทำ ไม่เป็นไรมันดำเนินไปอย่างช้าๆ เดสวรีกล่าวลักจึงรับมันมาฉันเปิดปากเพื่อโต้แย้งเรื่องน้ำผึ้งที่ฉันกินไปเมื่อวาน ตอนนั้นเองมันธนา ท่านครับท่านรู้จักราชกุมารไหม เขาถาม ฉันตกใจกับคำถามที่ไม่คาดคิดนี้และพูดว่า อิงวันปอปา ท่านรู้จักกันปอปาไหม เขากล่าว อูวู มานาดาน่าผิดหวังมาก บางทีหลังจากที่ฉันออกไปลักสอมันคงได้บอกมานาดาน่าบางอย่างเกี่ยวกับฉัน และว่าฉันเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ฉันรู้ว่านั่นคือเหตุผลที่มานาดาน่าถามคำถามเหล่านี้ ฉันบอกว่า มานาดาน่าคุณไม่ได้ให้น้ำผึ้งที่ดีกับฉัน มันไม่ถูกต้อง หกสิบหก ลักสอมันถามว่า เกิดอะไรขึ้นครับท่าน ฉันเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง และว่าเนยใสนั้นแข็งเหมือนน้ำตาล แอลมันไม่ยอมออกจากกระป๋องและไหลลงมา มานาดาน่าพูดว่า นั่นคือเนยใสกุรุจิฮุวานี่ครับท่านไม่มีน้ำตาลอีกแล้วนั่นคือสาเหตุที่น้ำผึ้งแข็งตัว หากคุณทิ้งกระป๋องไว้ในน้ำเดือดเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง มันจะกลายเป็นน้ำผึ้งสดอีกครั้ง ฉันสงสัย แต่ยังไงก็ตาม ถ้าคุณต้องการน้ำผึ้งให้เอากาแฟนี้ไปพร้อมกับน้ำผึ้งแล้วส่งคืน แต่ต้องแน่ใจว่ามันจะไม่เปรี้ยวภายในหนึ่งเดือน เขากล่าวพร้อมส่ายหัวเหมือนนักจัดรายการวิทยุของศรีลังกา ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันคิดว่ามันต้องเป็นเนยใสที่ดีแน่ๆแล้วก็จากไปผึ้งแมลงวันมดและตัวต่อหลายร้อยตัวกำลังโจมตีกลิ่นน้ำผึ้งภายในสังคม หลังจากนั้นมารดานนาลักและการหลอกลวงเรื่องผึ้งก็หายไปพร้อมกับงานไม่รู้จบในการปลูกและฉีดพ่นต้นกาแฟ เท้าของเราเปื้อนโคลนจากการเดินไปมาในทุ่ง เราเก็บน้ำผึ้งไว้ในกระป๋องเท่าที่ต้องการและส่งส่วนที่เหลือไปที่ไมซอร์ พ่อของฉันไม่มีทางใช้น้ำผึ้งจำนวนมหาศาลนั้นได้ และต้องแบ่งให้ญาติพี่น้องและเพื่อนๆ ของเขาบ้างเล็กน้อยตอนนั้นฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับน้ำผึ้งหรือผึ้งมากนัก ที่โรงเรียนฉันคิดไปเองว่าผึ้งเป็นศัตรูตัวแรกของมนุษย์ เป็นแมลงที่พยายามกัดและฆ่ามนุษย์เหมือนงู ครั้งหนึ่งพ่อของเราถูกผึ้งต่อยจนหน้าบวมอย่างรุนแรง และในที่สุดพ่อก็ต้องไปหาหมอเพื่อซื้อยามารักษา ฉันจึงคิดว่าควรกำจัดแมลงร้ายตัวนี้ให้หมดไปจากโลก และแม้ว่าฉันจะต้องเลิกกินน้ำผึ้งไปตลอดกาลก็ไม่เป็นไร ในเมืองไมซอร์ผึ้งมักจะเข้ามาในบ้านเป็นครั้งคราว และหาทางออกไม่ได้ ผึ้งจึงบินนวลไปมาที่กระจกหน้าต่างและพยายามบินออกไป ทำให้เกิดความวุ่นวายเราจะไล่มันไปเหมือนสัตว์ประหลาดและฆ่ามันด้วยไม้กวาด ผ้าขนหนูและอื่นๆ แต่การผลิตเนยใสเป็นตันๆแบบนี้ต้องใช้กี่ตัวกันเชียวฉันคิดว่าผึ้งนับล้านตัวต้องอาศัยอยู่ในป่าใกล้บ้านฉันแน่ๆฉันเคยเห็นน้ำผึ้งบนดอกไม้ในสวนหลายครั้งแล้ว แต่ฉันไม่เคยเห็นพวกมันสร้างรังและทำเนยใสเลย ฉันเดาว่าอาจมีผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่มองเห็นรังของมันได้ ครั้งหนึ่งขณะกำลังกลับบ้านจากทุ่งนาฉันได้ยินเสียงผึ้งบินอยู่หลังพุ่มไม้ กูกาย ฉันคิดไปเองว่ารังผึ้งถูกสร้างขึ้น และแอบดูพุ่มไม้ใบหน้าของฉันเศร้าโศกจากนั้นฉันก็หัวเราะเยาะความโง่เขลาของตัวเอง ราวกับว่ามนุษย์หรือลิงเพิ่งสร้างห้องน้ำ ผึ้งสีน้ำเงินเปล่งประกายเหมือนลูกปัดสีสดใสและบินว่อนอยู่รอบๆ ห้องน้ำ หลังจากความอับอายนี้ฉันเลิกนิสัยมองหารังผึ้งแต่ฉันบอกแฟนนะว่าถ้าเห็นรังผึ้งที่ไหนก็บอกฉันด้วย เขาบอกฉันทันทีว่าเขาเห็นรังผึ้งบนหลังคาสำนักงานตาลูกาในมูดิเกอร์รังผึ้งเหล่านั้นใหญ่มากฉันเคยเห็นเหมือนกันเมื่อได้ยินชื่อพวกมันฉันก็กลัวตอนนี้หนังสือพิมพ์รายงานข่าวการเสียชีวิตอื่นๆที่เกิดจากผึ้ง ฉันโกรธที่แฟนพูดแบบนั้น คุณเป็นอะไรหรือเปล่าถ้าคุณเห็นผึ้งตัวเล็กทำรังบนลำต้นไม้ บอกฉันหน่อยสิว่าเกิดอะไรขึ้นฉันพูดเสียงดังความสงสัยของฉันที่ว่าพยาเป็นคนโง่ที่สุดตาลูกาของเรายิ่งชัดเจนขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดของเขา